Five, four, three, two, one.
Okay, let's go.
Escalator บันไดเลื่อน Fire escape ทางหนีไฟ Elevator ลิฟต์ Tutor Center โรงเรียนกวดวิชา Toy Shop ร้านขายของเล่น Shoe Shop ร้านขายรองเท้า Mobile Shop ร้านขายโทรศัพท์มือถือ Hair Salon ร้านทำผมสตรี Information Booth บูธประชาสัมพันธ์ Gift Shop ร้านขายของที่ระลึก Furniture Store ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ Food Court ศูนย์อาหาร Drug Store ร้านขายยา Electronic Store ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า Directory ผังที่ตั้งของห้างร้าน Coffee Corner มุมกาแฟ Bookstore ร้านขายหนังสือ Beauty Salon ร้านเสริมสวย Barber Shop ร้านตัดผมชาย Bakery Shop ร้านขายขนมปัง
Okay.
Okay, let's go.
Escalator บันไดเลื่อน Fire escape ทางหนีไฟ Elevator ลิฟต์ Tutor Center โรงเรียนกวดวิชา Toy Shop ร้านขายของเล่น Shoe Shop ร้านขายรองเท้า Mobile Shop ร้านขายโทรศัพท์มือถือ Hair Salon ร้านทำผมสตรี Information Booth บูธประชาสัมพันธ์ Gift Shop ร้านขายของที่ระลึก Furniture Store ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ Food Court ศูนย์อาหาร Drug Store ร้านขายยา Electronic Store ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า Directory ผังที่ตั้งของห้างร้าน Coffee Corner มุมกาแฟ Bookstore ร้านขายหนังสือ Beauty Salon ร้านเสริมสวย Barber Shop ร้านตัดผมชาย Bakery Shop ร้านขายขนมปัง
Okay.